ครับ อัน นี้ เราอยู่ใน เกม Minecraft นะครับ นู่น น่าผม คุณก็คงรู้ว่าอยู่ในช่วงอะไร เออใช่แนะนำตัว ผมไม่ใคร ผมชื่อซี และชื่อรายการผมชื่อ McPe CP Cat Gamer นะฮะ แล้วคงจำจำผมไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิป อ่า มา มีมอดอะไรมั่ง ผมก็ อ่ะ เอ้า นู่นนู่น เราเห็นข้างหลังแล้วใช่ไหม เนี่ยเราอยู่ในช่วงมอดรีวิว อ่า นั่นแหละ มันคือไดโนเสาร์ มันคือทีเล็กนั่นเอง แต่ที่จริง มันคือ silverfish ปะมันดันมันขึ้นมา เอ้ย เอาเอาเอา เอาเอา อ่ะมันจะขี่ไงเออใช่ผมลงมอดขี่มาด้วยนะเนี่ย เดี๋ยว จะทำอะไรให้ดู แล้วก็ นี่มอดแรก มา อะไรอันใดแล้วก็ได้มาหนึ่งอัน แล้วก็ปึ๊กเข้าให้ไงล่ะ อ๋อนอ อ๋อนอ ฮะเฟี้ยวปะล่ะ เฟี้ยวปะล่ะ อะดู ไงล่ะ เฟี้ยวอะเดเฟี้ยวอะเด อ่ะมอดต่อไป มอดต่อไป ปึ๊กนี่ งานหมู เซลฟี่ แชะ อ่าเรียบร้อย มอดต่อไป ก็คือมอดทีเล็กนั่นแหละที่อยู่ข้างหลังผมอะ โอ้โห อยู่ข้างหลังผมเลยเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาตามหาด้วย What the อย่าเพิ่งนะ ไอเทมถู ปฏิถูสองถัง อ่า มาวันนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อย เดี๋ยววันหลังผมจะหาคลิปมาให้ จะทำคลิปยาวๆเดี๋ยวหามดมาให้ดู เอ่อ มดชีวิตรอด เอาชีวิตรอดก็ อืม ก็ไม่ค่อยได้ลงกัน ทั้งนั้น ก็ งั้นก็ ก็ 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 กราบสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ อย่าลืมนะ กด subscribe เลย กด subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ บาย ไปแล้ว